การพิจารณาถึงตัวทุกข์ พระพุทธเจ้า ได้ตรัสว่าการทุกข์นั้นควรกำหนดรู้ ทุกข์ควรกำหนดรู้สมุทัยควรละ ปหาตบันติเมภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สมุทัยควรละ ส่วน ทุกข์นั้นควรกำหนดรู้อย่างกำหนดรู้ว่าอันนี้เป็นผมขนเล็บฟันหนัง อันนี้เป็นกระดูกอันนี้เป็น ตับไตไส้พุงอันนี้เรียกว่าธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลม เหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็น ความเป็นจริงคือตามความเป็นจริงเป็นอย่างนั้น แต่คนที่ไม่รู้ตามความเป็นจริงคือไม่พิจารณาให้เป็นวิปัสสนา ก็จะต้อง มีความหลงไหลไปตามว่าสิ่งเหล่านี้เป็นของสวยของงามเป็นสิ่งที่ควรจะยึดถือสัมผัสอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น อันนี้เรียกว่า เป็นตัณหาพระพุทธเจ้าตรัสว่าปหาตบันติเมภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสมุทัยควรละ เมื่อ ถ้าหากว่าการละนั้น จะละด้วยความจำใจ คือไม่ใช่ละด้วยสมาธิ คือกำหนดอยากจะละก็ละเอาอย่างนั้นละไม่ได้ ถึงอย่างไงก็ละไม่ได้ แต่การที่จะละได้ต้องละด้วยอำนาจพลังของจิต ที่ได้พิจารณาถึงตัววิปัสสนาคือพิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริง พิจารณาเห็นตามความเป็นจริงภายในจิตนั้น จิตนี้จะเกิดนิพพิทาญาณความเบื่อหน่ายขึ้นมาเอง อันนั้นจึงจะถือว่าละได้ แต่การจะไปคิดว่าอันนี้มันเป็นกระดูกอันนี้เป็นธาตุทั้งสี่ที่น้ำไฟลม ไปคิดเอาเฉยๆอย่างนี้ยิ่งคิดมันก็ยิ่ง ไม่รู้เรื่อง ยิ่งคิดมันก็ ยิ่งหนักเข้าไป ส่วนถ้าหากว่าพิจารณาได้ตามความเป็นจริงแล้วนั้น ถึงไม่ต้องคิดมันก็เกิดความ ถ่ายถอนคือ มีจิตใจที่ มีจิตใจ ไม่โลภโมโทสันเองคือละไปเอง เหมือนกันก็ การรับประทานอาหาร การรับประทานอาหารนั้น ถ้าหากว่า เรารับประทานอาหาร ความหิวมันหายไปเองมัน นั่นแหละมันหายไปได้อย่างไร ก็เพราะความอิ่มเข้ามาแทนที่ เรา ทานรับประทานเข้ารับประทานเข้า ในที่สุดมันก็เกิดความอิ่มแล้วความหิวมันหายไปได้ยังไง ก็เพราะความอิ่มนั่นเองที่มากำจัดความหิวออกไปได้ ฉันใดก็ฉันนั้น การที่จะละตัณหาออกไปจากจิตได้นั้น ก็ต้องอาศัยการพิจารณาถึงตัวทุกข์ คือพิจารณาให้เห็น ตามความเป็นจริง ตามความเป็นจริงที่ว่า อันนี้เป็นธาตุทั้งสี่ อันนี้เป็นดินอันนี้เป็นน้ำอันนี้เป็นลมอันนี้เป็นไฟ ธาตุสี่ดินน้ำไฟลมทั้งสามประการทั้งสี่ประการนั้นเขาเรียกว่ามหาภูตรูป มหาภูตรูปทั้งสี่ เมื่อมหาภูตรูปทั้งสี่ก็คือ ธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลมผสม กันจึงได้ชื่อว่าเป็นมหาภูตรูป เรียกว่ามีรูปเกิดขึ้น อันนี้ตามความเป็นจริง แต่ถ้าหากว่าตามความสมมติ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นบุคคลเป็นเราเป็นเขาอย่างนี้ อย่างนี้นั้น เกี่ยวกับโดยทั่วๆไปไม่ใช่ผู้ฝึก วิปัสสนา ผู้ฝึกวิปัสสนานั้นย่อมจะต้องเห็นตามความเป็นจริง ถึงแม้ว่าจะไม่เป็นจริงก็บังคับให้มันพิจารณาตามความเป็นจริง ในเบื้องต้นนี่ต้องบังคับกันก่อน พอบังคับจนกระทั่ง มันสำเร็จไปแล้วต่อมาทีหลังก็ไม่ต้องบังคับ เหมือนกันก็คนไม่อยากรับประทานอาหารก็บังคับกันก่อน เมื่อบังคับกันไปอ้าวมันอร่อยเนี่ย ก็เลยรับประทานกันต่อไปจนกระทั่งอิ่ม ความหิวก็หายเอง เหมือนกันกับผู้ที่จะบำเพ็ญวิปัสสนา ในเบื้องต้นนี้ก็ยังบำเพ็ญวิปัสสนาไม่ได้ ตัวเราก็จำเป็นที่จะต้องบังคับตัวเราพิจารณา มันไม่อยากมองเห็นคนตายก็มองให้เห็นมันไม่อยากเห็นคนเน่าเปื่อยก็มองให้มันเห็น มันไม่อยากเห็นคน ที่ทุพพลภาพอะไรต่างๆเหล่านี้ ก็เราก็จะต้องทำให้มันเห็น เรียกว่าบังคับให้ดู เหมือนกันกับที่พระพุทธ <coughs> เจ้าของเราก่อนที่จะออกบวชพระองค์ก็เห็นเทวทูตทั้งสี่ เทวทูตทั้งสี่ที่มาบันดาลมาให้เห็นนั้นคืออะไร คือคนเกิดคนแก่ คนกำลังเจ็บไข้ คนตายแล้วก็สมณะ สี่ประการนี้เรียกว่าเทวทูตทั้งสี่ เข้ามาให้พระพุทธองค์ได้เห็นเป็นครั้งแรก เพื่อที่จะเป็นแนวทางในการที่จะปฏิบัติวิปัสสนาต่อไป พวกเราท่านทั้งหลาย พวกเรามีโชค พระพุทธเจ้าแนะนำไว้แล้ว นี่คือวิปัสสนา นี่คือสมถะ พระพุทธองค์ได้แนะนำไว้หมดแล้ว ชั่วแต่ว่าเราจะทำให้เกิดขึ้นหรือไม่เท่านั้น ทีนี้เมื่อเราทำวิปัสสนาแล้ว ก็จะต้องเป็นอริยสัจสี่ อริยสัจข้อที่สามนั้น สัจฉิกาตบันติเมภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นิโรธควร นิโรธควรทำให้แจ้ง นิโรธนั้นคืออะไร นิโรธนั้นถ้าเปรียบก็เหมือนกันกับความอิ่ม เมื่อเรารับประทานอาหารเข้าไปแล้วอิ่ม ความอิ่มนั่นคือนิโรธ เหมือนกันกับที่เราพิจารณาถึงสังขาร นิพพิทาญาณเกิดขึ้นแก่เรา จิตนั้นก็ได้เกิดสว่างไสวขึ้น รู้แจ้งและเห็นจริง ความรู้แจ้งและเห็นจริงนั้นเรียกว่า เป็นความที่เราได้ดับ ทุกข์ไปแล้ว เหมือนกันกับความหิวมันมีทุกข์มันเป็นทุกข์ แต่เมื่อเวลารับประทานอาหารอิ่มแล้ว มันก็ไม่เป็นทุกข์ เพราะดับทุกข์ไปแล้ว อันนี้จึงเปรียบเหมือนกันกับนิโรธสัจ คือนิโรธที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า สัจฉิกาตบันติเมภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นิโรธควรทำให้แจ้ง เป็นอย่างนั้น ในที่สุดนั้น พระองค์ก็ได้ทรงแสดงต่อไปว่า ภาเวตบันติเมภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายมักควรเจริญให้มาก การดับทุกข์ เราจะไปดับครั้งเดียวย่อมไม่สำเร็จ จำเป็นจะต้องดับทุกข์ไปหลายครั้งจึงจะสำเร็จได้ เหมือนกันกับคนรับประทานอาหาร รับประทานอิ่มครั้งเดียว แล้วต่อไปไม่กินอีกก็ต้องตาย เมื่อมันหิวขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ต้องกินเมื่อนั้น จนกว่าร่างกายนี้จะเติบใหญ่เต็มที่ ถึงเติบใหญ่เต็มที่ก็ต้องรับประทานเรื่อยไป เพราะฉะนั้นในคำที่ว่า ภาเวตบันติเมภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายมักควรเจริญให้มาก ก็เช่นเดียวกัน ก็เราก็ต้องทำให้มาก เหมือนกับเรารับประทานอาหาร อิ่มแล้ว หิวแล้วก็กินใหม่ อิ่มแล้ว หิวแล้วก็กินใหม่ อย่างนี้เรียกว่าภาเวตบันติเมภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มักควรเจริญให้มาก มรรคที่จะเจริญให้มากและจะไปถึงซึ่งความสำเร็จเรียกว่าบรรลุนั้น เราจะกำหนดความหมายอย่างไร เรากำหนดความหมายได้ เพราะว่าการที่จะบรรลุได้นั้น มันจะต้องทำจิตนี้ให้เป็นอินทรีย์ซะก่อน จิตที่เป็นอินทรีย์นั้นมาตั้งแต่สัทธินทริยังวิริยินทริยัง สัตตินทริยังสมาธินทริยังปัญญินทริยัง สัทธินทริยังนั้น <coughs> ได้แก่ศรัทธาเป็นใหญ่ ศรัทธาคือความเชื่อ ความเชื่อที่เกิดขึ้นจากจิตที่ดำเนินมรรค ผู้ที่จะดำเนินมรรคนั้นต้องทวนกระแสจิตไปถึงที่ตั้งของจิต คือการสมบูรณ์ของการทำสมาธิเริ่มแล้วซึ่งวิปัสสนา ซึ่งเป็นกำลังที่จะดำเนินวิปัสสนาอย่างเต็ม ต่อไปได้อย่างเต็มที่ เมื่อเป็นเช่นนั้นเมื่อทวนกระแสจิตเข้าไปถึงที่ตั้งของจิต การทวนกระแสจิตนั้นจะทำอย่างไรก็จะได้อธิบายไว้สักหน่อยหนึ่งว่าการที่จะทวนกระแสจิตเข้าไปถึงที่ตั้งของจิตได้นั้น ก็ เหมือนกับเราได้พากันพิจารณาดูร่างกาย เรามองเห็นว่าอันนี้เป็นกระดูก และใครเป็นผู้เห็นกระดูกนั้น เราเห็นแสงสว่างในจิตใครเป็นผู้เห็นแสงสว่างในจิตนั้น เราเห็นความสะอาดในจิต ใครเป็นผู้ เห็นความสะอาดในจิตนั้นนั่นแหละ คือการทวนกระแสจิตมาถึงที่ตั้งของจิต ก็หมายความว่า แสงสว่าง เราเห็นแสงสว่างใครเป็นผู้เห็น อย่างเราอิ่มอย่างนี้ใครเป็นผู้อิ่ม หรืออย่างเรา มีเห็นสังขารร่างกายอย่างนี้ใครเป็นคนเห็น ผู้ที่เห็นนั้นมีความสำคัญ คือเป็นผู้มีความสำคัญอย่างยิ่ง เมื่อเราทวนกระแสจิตมาถึงที่ตั้งของจิตได้อย่างนี้แล้วคือทวนกระแสครั้งหนึ่งไม่ได้ก็ต้องทวนกระแสหลายครั้ง ว่าเราก็ตั้งคำถามในที่นั้นว่าใครเป็นผู้เห็น ใครเป็นผู้รู้ใครเป็นผู้เห็น แสงสว่างใครเป็นผู้เห็น ร่างกายใครเป็นผู้เห็น ก็ถามอยู่อย่างนั้นแหละ แล้วก็กำหนดจิตนิ่งอยู่ จะต้องมีสักวันหนึ่งจะร้องอ้ออยู่ที่นี่เอง เมื่อร้องอ้อได้เมื่อไหร่เมื่อนั้นท่านบอกว่าดำเนินจิตถึงต้นเรียกว่าต้นหนทาง เมื่อไปถึงนั้นเมื่อไหร่นี่มันจะรวม ความเป็นใหญ่ทั้งห้าประการ คือสัตทินริยัง วิริยินริยังสัตตินริยัง สมาธินริยังปัญญินริยัง ทั้งห้าคืออินทรีย์ทั้งห้านี้ จะต้องเป็น อินทรีย์ที่มีความพร้อม มีความพร้อมถ้าพร้อมเมื่อไหร่ถึงจะกำจัดกิเลสได้เมื่อนั้น ถ้ายังไม่พร้อมก็เรียกว่ายังไม่ได้ เหมือนกับสงคราม ถ้าหากว่ายังตีเมืองหลวงไม่แตกก็ยังไม่ชนะ เมื่อตีเมืองหลวงแตกเมื่อไรก็ชนะเมื่อนั้น ก็เหมือนกันกับ กำลังทั้งห้า คือศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา เป็นผู้ที่รวบรวมได้มีกำลังอันยิ่งใหญ่ เมื่อมีกำลังยิ่งใหญ่ก็สามารถ กำจัดกิเลส คือสามารถกำจัดกิเลสออกไปได้ทันที เรียกว่ากำจัดออกไปได้ทันที แต่ว่าการกำจัดกิเลสนั้นก็เหมือนกันกับ การที่ ชนะโดยเด็ดขาด การชนะเด็ดขาดนั้นเรียกว่าชนะโดยไม่มีการแพ้ ในโลกนี้การชนะเด็ดขาดไม่มี ชนะแล้วก็แพ้แพ้แล้วก็ชนะชนะแล้วก็แพ้แพ้แล้วก็ชนะ ส่วนโลกุตตรธรรมนั้น เรียกว่าชนะโดยเด็ดขาด หมายความว่าเมื่อชนะแล้วไม่กลับมีการแพ้อีก ผู้นั้นก็จะ มีจิตเข้าสู่ความเป็นอริยบุคคล ความเป็นอริยบุคคลนั้น ท่านแบ่งเป็นสี่ประเภทด้วยกัน มีพระโสดาบัน พระสกิทาคาพระอนาคาและพระอรหันต์ พระโสดาก็มีโสดามรรค แล้วก็โสดาผล แล้วก็มีสกิทาคามรรคแล้วก็มีสกิทาคาผล แล้วก็มีอนาคามรรคอนาคาผล แล้วก็มีอรหัตตมรรคอรหัตตผล อันนี้ถือว่าเป็นพระอริยะ พระอริยะเจ้า พระอริยะเจ้านั้นคือผู้ที่กำจัดกิเลสได้แล้ว กำจัดกิเลสพวกนี้ คือมีกำลังทั้งห้าศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา หรือเรียกอีกในยหนึ่งกองทัพทั้งห้า กองทัพทั้งห้าเนี่ย มีศรัทธาเป็นแม่ทัพ กองทัพที่หนึ่งมีศรัทธาเป็นแม่ทัพ กองทัพที่สอง มีวิริยะเป็นแม่ทัพ กองทัพที่สาม มีสติเป็นแม่ทัพ กองทัพที่สี่ มีสมาธิเป็นแม่ทัพ กองทัพที่ห้า มีปัญญาเป็นแม่ทัพ ทั้งห้ากองทัพนี่ จึงจะชื่อว่าเป็นกองทัพที่ต่อสู้กับกิเลส ถ้าหากว่าทวนกระแสจิตมาถึงที่ตั้งของจิตได้ ผู้นั้นก็จะมีศรัทธาเรียกว่ามั่นคง ไม่ต้องไปวอกแวก <coughs> คนที่ ยังไม่มีศรัทธามั่นคงคือยังไม่มีดวงตาเห็นธรรม เมื่อยังไม่มีดวงตาเห็นธรรมก็ยังหลง คนนั้นว่าดีก็ต้องเอาไปทีคนนี้ว่าดีก็เอาไปที คนนั้นจูงจมูกไปทีก็เอาไปทีคนนี้จูงจมูกไปทางนี้ก็ไปทีอย่างนี้เรียกว่าไม่ใช่สัตทินเดรียง คือไม่ใช่มีศรัทธาเป็นแม่ทัพ หรือไม่ใช่ชื่อว่าศรัทธาเป็นใหญ่ ศรัทธายังย่อหย่อนยังไม่มีกำลัง แต่ถ้าหากว่า มองเห็นจริงแจ้งประจักษ์ชัดเจนว่าอ๋อนี่เป็นธรรมะแท้จริงที่เราได้พบ ไม่ต้องไปหาที่อื่นอีกแล้ว ใครจูงจมูกไปไหนก็ไม่ต้องมาจูงให้ยาก ไม่ต้องมีใครมาชักชวนให้ไปไหนยาก อยู่ที่นี่ จึงได้ชื่อว่าพบธรรมนี่เขาเรียกว่าสัตทินเดริยัง ถ้าไม่เป็นอย่างนี้ก็เรียกว่ายังเป็นศรัทธาหัวเต่า หลุบเข้าหลุบออกอยู่อย่างนั้น ในข้อที่สองวิริยินเดริยัง คือมีวิริยะ เป็นอินทรีย์หรือว่าวิริยะนี่เป็นอินทรีย์เป็นผู้เป็นใหญ่ ก็หมายความว่าจะต้องเป็นผู้มีความเพียรที่จะทำสมาธิ มีความเพียรที่ไม่มีการถอยหลังเป็นธรรมดา การถอยหลังที่ว่าไม่มีอีกต่อไป มีแต่ว่ามุ่งหน้าต่อไปเท่านั้น คำว่าถอยหลังไม่มีอีกต่อไป ของบุคคลผู้เป็นวิริยะอินทรีย์ สติอินทรีย์คือ ในสตินั้น จะเป็นผู้ที่ไม่หลง คือไม่หลงทำความชั่วอีกต่อไป เพราะฉะนั้นพระโสดาบันท่านจึงบอกว่าปิดอบายมุขโดยสิ้นเชิง ไม่ต้องไปตกนรกอีกเป็นอันขาด มีแต่จะก้าวหน้าสู่สวรรค์และนิพพาน นั่นคือพระโสดาบัน ก็คือว่าท่านมีสติ เรียกว่าสติอินทรีย์ สติอินทรีย์นี้ไม่สามารถเป็นผู้ที่มีสติไม่ให้ตัวของคนเนี่ย ไปเที่ยว ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง คือมีสติบังคับ อยู่ตลอดไม่มีการหลงที่จะไปทำความชั่วไม่ได้ สมาธินั้น เปรียบประดุจจะว่า เป็นอาหารของใจ หรือเป็นผู้ที่ส่งเสริมกำลัง สมาธิ ของผู้ที่เรียกว่าสมาธิอินทรีย์นั้น ก็เป็นสมาธิที่ มีความ หนักแน่นเมื่อจะเข้าฌานทุติยฌานตติยฌานเมื่อไหร่นั้น ก็ไม่มีการขัดข้อง เข้าเมื่อไหร่ก็ได้สมาธิเข้าเมื่อไหร่ก็ได้ อย่างนั้นน่ะถึงเรียกว่าเป็นสมาธิอินทรีย์เรียกว่าสมาธิอินทรีย์สมาธิอินทรีย์อย่างนี้ ปัญญานั้นได้แก่การพิจารณา คือพิจารณาอยู่ว่า สิ่งนี้ เป็นธาตุสี่ดินน้ำไฟลม สิ่งนี้เกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไป สิ่งนี้เป็นของไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวตนบุคคลเราเขาอย่างนี้เรียกว่าปัญญาอินทรีย์ ถ้าหากว่าปัญญาหลอกลวงคนนอน ปัญญาคิดโต้เถียงคนนี้ให้ชนะ ปัญญาอยากเอารัดเอาเปรียบคนอื่นอันนั้นไม่ใช่ ปัญญาอินทรีย์ ปัญญาอินทรีย์คือปัญญาพิจารณาถึงความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ความไม่ใช่ตัวตน เห็นจริงแจ้งประจักษ์เรียกว่าปัญญาอินทรีย์ เมื่ออินทรีย์ทั้งห้า เพียบพร้อมบริบูรณ์ คืออินทรีย์ทั้งห้านี้ มีความพร้อมคือหมายความว่าพร้อมแน่นอน นั่นแหละได้ชื่อว่า เป็นกำลัง และสามารถที่จะ นำจิตนี้เข้าสู่ความเป็นอริยะบุคคลได้ โดยไม่ต้องสงสัย ต่อไปนั่งสมาธิกันต่อไป โยมสวดไปเลยสัพเพ สัตตาสันดาโหนตุ อาเว ราสุขชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลาย จงเป็นผู้ไม่ เวรต่อกันและกัน จงเป็นผู้ดำชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิดกตังปุญญาภาลังไมหังสัพเพภาคีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งสิ้นนั้น จงเป็นผู้มีส่วน เสวยผลบุญ